กราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์เสียสละเวลามาเป็นวิทยากรสอนให้แนะนำให้พวกเรา ในเบื้องต้นนะครับ ด้วยเวลาที่จำกัดก็อย่างน้อยๆที่สุดเราก็คิดว่าเราก็จะมีความมั่นใจ ในการที่จะอพยพ หรือว่าเคลื่อนย้ายคนหรือว่าจะ ส่วนเรื่องการระงับเหตุ ภายหน้าเราอาจจะต้องรบกวนท่านวิทยากรนะครับเพื่อ ให้มันมากขึ้นกว่านี้เพิ่มพูนมากขึ้นกว่านี้นะครับ ในวันนี้นะครับในนามของสำนักงานที่ดินสาขาเดชอุดมนะครับ ก็ขออนุญาต ปรบมือนะครับเป็นการขอบคุณของ วิทยากรทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็ในนามของ วิทยากรนะครับสำนักงานเทศบาลเมืองอุดมต้องขอกราบขอบคุณท่านหัวหน้าที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาอุดมขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของพวกท่านมาฝึกอบรมในเรื่องของความรู้ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราในวันพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้าและก็เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการที่ดินของพวกเราด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังพวกเราตั้งแต่เราจอดรถจนถึงณขณะนี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายปกครองสำนักปลัดเทศบาลเมืองอุดมจะมีโอกาสได้มารับใช้สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเดชอุดมนะครับอีกครั้งในครั้งต่อไปขอบคุณมากครับ